มื้อนี้เมนูของเฮาก็จะเป็นหมูทอดจ้า เมนูนี้เด็กๆ เรียกมา หมูที่ใส่ในมื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูติดมันเด้อจ้า เอามาซอยๆ หมักไว้ แนวหมักของเฮาก็จะมีกระเทียม ผงชูรส น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ซอสหอยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้ในตู้เย็นจักครึ่งชั่วโมงจ้า แล้วเฮาก็จะนำแป้งทอดกรอบมาละลายกับน้ำเย็นจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า น้ำมันนี่ก็สิเป็นน้ำมันที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว พอน้ำมันเฮาร้อนก็เอาเนื้อหมูมาคลุกกับแป้งทอดกรอบที่เฮาคลุกไว้ล่ะจ้า คลุกๆ กัน แล้วก็เอาลงทีละชิ้นจ้า ทอดไปเรื่อยๆ เลยเด้อจ้า ใส่ไฟกลางจ้า ค่อนข้างไปทางแรงพุ้นล่ะจ้า แต่ว่าอย่าแรงหลายเด้ เดี๋ยวเนื้อหมูเฮาจะไหม้ก่อน ทอดๆ อยู่นี่ก็พยายามเช็คเบิ่งเด้อจ้า อย่าให้เพิ่นไหม้คือมื้อนี้เด้ มื้อนี้ทอดไหม้แหม คนบ่ได้ไปไสเด้อจ้า คนก็จะนั่งเฝ้าหม้อเฝ้ากระทะอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าคาตอบแต่เม้นหลาย เบิ่งแหน่ล่ะ เม้นก็หลายหลาย ตอบบ่แล้วจักเทื่อ พอโงเงมา มาเบิ่งหมูแม่นหยังแล้วดำแล้ว แต่ว่าก็ยังกินได้จ้า บ่ถึงขั้นกับขม พอดีกรอบๆ นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็กรอบแฮงโพด บ่เป็นหยังจ้า แซ่บคือเก่า พอแต่ทอดเสร็จแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้จ้า เป็นไดเนื้อหมูของเฮา <laughs> สีสันออกไปทางไหม้นิดนึง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้า แซ่บคือเก่า ทอดหมูเสร็จก็สิทอดปลาหมึกแห้งนำจ้า ปลาหมึกแห้งสั่งมาแซ่บเด้ อันนี้บ่เค็มหลายจ้า พอดีกินเลยแหม แนวกินของเฮามื้อนี้ก็จะบ่มีหยังหลายจ้า ก็มีทอดหมูนี่ล่ะ กับทอดปลาหมึกแห้ง แล้วก็จะมีหมกไส้ปลาจ้า อันนี้ซื้อเขามา ทอดปลาหมึกนี่ก็อย่าทอดโดนเด้อจ้า ทอดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟตักขึ้นเลย นี่ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วจ้า ปิดแก๊สแล้ว เอาแนวกระชอนมาตักขึ้นเลยจ้า แนวกินมื้อนี้ก็สิเป็นอาหารเช้าเด้อจ้า ตื่นขึ้นมาตื่นสายจ้า มื้อนี้มันเป็นวันพักผ่อนเนาะ เป็นวันเสาร์ เฮาก็เลยตื่นสายได้ บ่ต้องไปขายของ กลับมา มาอยู่กับเด็กน้อย เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนจ้า ก็เลยบ่ได้ฟ้าวมื้อนี้ พากันตื่นเกือบ 4 โมงเช้าจ้า เด็กน้อยก็ตื่น 4 โมงเช้าเลยล่ะจ้ามื้อนี้ พอตักทุกอย่างขึ้นมาพักไว้แล้ว เย็นหน่อยนึง บ่ฮ้อนหลาย เฮาก็เอาขึ้นมาสับเลยจ้า สับๆ ทุกชิ้นจ้า เด็กน้อยจั่งสิได้กินง่ายๆ ทอดหมูเต็มถาดบักใหญ่ปานนี้ ทุกคนคิดว่าเด็กๆ กับพ่อแม่จะกินหมดบ่จ้า บ่เหลือเด้นี่ เห็นหลายปานนี้ก็เลย พอสับเป็นชิ้นเสร็จแล้ว เฮาก็จัดเสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้า มื้อนี้ก็สิเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่จ้า เพราะว่าเด็กๆ ขาดน้ำจิ้มบ่ได้ ต้องมีน้ำจิ้มกินกับตลอดจ้า นี่ล่ะจ้า อาหารเช้าของเฮามื้อนี้ กินแค่นี้ล่ะจ้า บ่ค่อยอยากข้าวปานใดแหมมื้อนี้ เด็กน้อยก็ทั้งกินทั้งเบิ่งโทรศัพท์ไปนำ มักหลายเบิ่งแหน่ กินเอากินเอา เบิ่งโทรศัพท์ คันผู้ใดเว้านำนี่ บ่มีปากเด้จ้า เพราะว่าหยัง บ่ได้ยิน คาเบิ่งโทรศัพท์อยู่ ทั้งเบิ่งทั้งกินไปนำแหม